สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าแฟนๆ ต่างก็ยังคงลุ้นและเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมา return กันอีกครั้งสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และคุณต่ายชุติมา แต่ถึงอย่างไรก่อนหน้านั้นทั้งคุณพิธาและคุณต่ายชุติมาก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าทั้งคู่ต่างก็หวังดีต่อกันและช่วยกันเลี้ยงน้องพิพิมให้ดีที่สุด ล่าสุดทางด้านแฟนคลับของคุณพิธาและคุณต่ายชุติมาได้ออกมาโพสต์คลิปใน ติ๊กต็อก โดยเป็นคลิปสตอรี่ของคุณต่ายชุติมาที่คุณพิธาก็เข้ามาดูพร้อมทั้งกดนิ้วโป้งถูกใจให้กับสตอรี่ของคุณต่ายชุติมา เมื่อคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปต่างก็มีแฟนคลับของทั้งคู่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ใช้ได้จริง พยายามต่อไปกันนะคะพวกเรา ถ้าจริงจะดีมากค่ะ รอรอค่ะ อยากเห็นภาพครอบครัวค่ะ ลุ้นๆ กลับมาเป็นครอบครัวอบอุ่นเหมือนเดิม รักค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง รักตลอดไป พ่อมาทำให้ว้าวุ่นอีกแล้ว ลุ้นทุกวันเลยค่ะ ว้าว พ่อมากดอีโมจิให้แม่ด้วย อยากให้พ่อโยนตารางการดูแลน้องพี่พิมพ์ทิ้งไป กลับมาคืนดีกัน เลี้ยงลูกอยู่บ้านเดียวกัน คงจะอบอวลไปด้วยความรัก ความอบอุ่น อภัยให้กันนะคะ ถ้ายังรักลูก ทำเพื่อลูกค่ะ รีบรับแม่กลับไปอยู่ด้วยกันนะคะพ่อ เรียกได้ว่า งานนี้แฟนคลับต่างก็อยากให้ทั้งคู่กลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอีกครั้งนั่นเองจ้า และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
Such precious time in this life. Well, everybody knows that it is better together. My heart.